วันนี้มาลุยสวนกล้วยนะครับ จะมาตัดเอาต้นกล้วยนะครับ ที่มันอุกอยู่นะครับ เอามาเป็น เอามาเป็นอาหารไก่นะครับ ให้พี่ธีนะครับ พี่ธีเขาเลี้ยงไก่ไข่ ก็เลยให้ลุงหนึ่งมาตัดต้นกล้วยนะครับ จะเอาไปเลี้ยงไก่ไข่ ที่บ้านของพี่ธีนะครับ นี่ ลุงหนึ่งก็มาเลยมาฟันต้นกล้วย ในป่ากล้วยนี่นะครับ เดี๋ยวก็จะเคลียร์ต้นกล้วยออกนะครับ เพราะมันมีเยอะเกิน อันนี้ก็ได้มา สามต้น <coughs> ได้มาสามต้นนะครับ ต้นเล็กๆ สามต้น แล้วก็มีฝั่งนู้นอีกหนึ่งต้น ตัดไว้ที่ฝั่งนู้นหนึ่งต้น ก็จะเอาไปผสมกับอาหารไก่ของพี่ธีนะครับ นี่จะขนไปไว้ที่บ้านให้นะครับผม ได้นี่มาอีกหนึ่งต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยพันเตี้ย นี่ได้อีกต้นหนึ่ง แบกไปเลย อัพ โอ้ โอ้ยเพื่อไก่ของพี่ธีนะครับเนี่ย โอ้ลุงหนึ่งต้องแบก แบกต้นกล้วยไปให้พี่ธีนะครับ นี่ วันนี้เอาไปก่อนสี่ต้นนะครับ เดี๋ยวหมดแล้วก็เอาไปให้พี่ธีใหม่นะครับ เดินทางอยู่ในสวนของลุงหนึ่งนะครับ ให้เป็นบรรยากาศของสวนของลุงหนึ่ง ปลูก ต้นไม้หลายอย่าง นะครับ มีกล้วย มีมะม่วง มีทุเรียน ลำไย ส่วนมากก็จะเป็นพวกต้นไผ่นะครับ อ่า นี่ โอ้ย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  หนักหนักจริงๆ พวกนี้ก็จะเป็นพวกลูกน้องของลุงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ชื่อว่าไอ้ไอ้มะขามนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าพี่ขาม มีน้องมีมี่ด้วย มีนู่นมูมู ข้างหลังนู่นก็เป็นไอ้ขนุน ไอ้กล้วยฉาบตรงนี้ก็ตรงนี้ก็กล้วยฉาบนะครับ นี่ นี่ ได้สี่ต้น อึ๊บ โอ้ นี่ก็จะเป็นสวนป่าสวนไผ่ของลุงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่บ้านพิธีก่อนนะครับผม ออกเดินทางได้ เฮ้เฮ้ ผมพร้อมจะเดินทางไปแล้วแล้วครับพี่ นี่นะครับเป็นสวนไผ่ของลุงหนึ่งนะครับ ปลูกได้สามปีกว่าแล้ว อันนี้ก็เป็นบ้านพักเล็กๆนะครับ โอ้ อ่า นี่มีบ่อปลาด้วย น้ำมาเยอะเลย อึ๊บ เราก็จะทะลุไปยังไม่ได้ฟันไม้เลยนะครับ ไม้ล้มอยู่ที่หน้าบ้านของลุงหนึ่งนะครับต้นไผ่ล้มนะครับ โดนลมนะครับ เราก็จะบุ่นไปนะครับ เอ้ย เอา เอา โอ้โห สุดยอดจริงๆโอ้โหโอ้โห โอ้โหดแท้โหดแท้ โอ้โหโหดจริงๆเลยนะครับ <laughs> เดินทางไปบ้านพิธีต่อ ถึงบ้านพิธีแล้ว เออจะเข้ายังไงเนี่ยเออ ถึงบ้านพิธีแล้วครับผม โอ้เดี๋ยวเราจะพากันไปดูเล้าไก่ไข่ของพี่ธีนะครับ สวนผักในบ้านพี่ธีมีเยอะแยะเลย นี่ ยังลุงหนึ่งเอารถจอดก่อนนะครับ เออ ครับ จะขนไปข้างใน ครับแล้วกำลังจะเดินไปที่ เล้าไก่ของพี่ธี อันนี้ก็จะเป็นกระท่อมน้อยของพี่ธีนะครับพี่ธีนอนในกระท่อมน้อยหลังนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วง ในนวลเป็นสวนผักนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นผักเชียงดานะครับผม นี่มีต้นมะขงมะเขีย นี่ก็จะเอาต้นกล้วยมาวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเล้าไก่ไข่ของพี่ธีนะครับนี่นะครับ ดูนะฮะ ไก่ของพี่ธีกินกล้วยด้วยครับเห็นไหมครับ กินกล้วยแล้วสุขภาพแข็งแรง เฮ้ ไก่กุ๊กกุ๊ก เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับไก่กุ๊กกุ๊กของพี่ธีหน่อย สวัสดีไปไหนถ่ายรูปหน่อยสิ ทักทายหน่อยทักทายเพื่อนๆของพี่ธีหน่อยครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรเหรอเราอ่ะ อุ้ย จิกนิ้วด้วยไหนอุ้ยอุ้ยเห็นไหม อุ้ยกินนิ้วด้วย อุ้ย อุ้ยจิกนิ้วเลย ตั้งแงวตั้งแงว ไม่อร่อยสิ ไม่อร่อยแล้วอ่ะจิกนิ้วเหรอ ไม่อร่อยแล้วไม่กินกินไม่ได้ นี่นะครับไก่พี่ธีมีหลายตัวมาก เยอะแยะเลย นู่นนะครับมันกำลังไข่อยู่ตรงนู้นนะครับนี่นี่นี่ จะให้ดูนะครับ นู่นกกไข่อยู่สองตัว นี่เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันดีไหม นะเราไปดูตรงฝั่งนู้นดีกว่า มีกกของกกไข่กันด้วย อึ๊บ เดี๋ยวมือลอดเข้าไปนะ นะขอดูหน่อยดิ นี่กกไข่อยู่ กกไข่อยู่ข้างในสองตัวนะครับ ออกไข่วันละสิบกว่าฟองนะครับเนี่ย นี่นะครับสวน นี่คือฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่ไข่ของพี่ธีนะครับนี่ มีหลายตัวเลยสิบห้าตัว เรียบร้อยครับ หมดภารกิจของลุงหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ลุงหนึ่งก็จะกลับสวนก่อนแล้วนะครับ หมดภารกิจส่งต้นกล้วยให้กับพี่ธีแล้วครับผม สวัสดีครับ